สวัสดีค่ะทุกคน เฮาสิพาทุกคนมาที่วัดถ้ำเขาประทุนเนาะค่ะเนาะ วัดถ้ำเขาประทุนตั้งอยู่ตำบลเขาน้อย อำเภอเขาชะเมา จังหวัดระยองเด้อค่ะเด้อ นี่ก็เป็นปากทางเขาถ้ำเนาะค่ะเนาะ ก่อนที่เฮาสิเข้าไปชม บรรยากาศภายในถ้ำเฮาก็มากราบ ไหว้พระก่อนเนาะค่ะเนาะ กราบขอพรเพื่อให้มันเป็นสิริมงคลแก่เจ้าของแก่ครอบครัวเนาะค่ะเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งวัดหนึ่งถ้ำเนาะค่ะเนาะที่มีความสวยงามตามธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ก็มีลักษณะเป็นถ้ำเป็นหุบผาเนาะค่ะเนาะ ภายในถ้ำก็เป็นหินงอกหินย้อยเนาะค่ะเนาะเป็นลักษณะตามธรรมชาติเลยเด้อค่ะเด้อ ภายในถ้ำเพิ่นก็บ่ร้อนเด้อค่ะเด้อเย็นเด้อค่ะเด้อภายในถ้ำค่ะ เฮาก็สิพาทุกคนย่างเข้ามาเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ จนฮอดทางตันพู้นล่ะค่ะ ก็พาเขามาชมบรรยากาศภายในถ้ำเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิกราบไหว้ขอพรกับองค์พญานาคเนาะค่ะเนาะเพื่อมีโชคมีลาภเนาะค่ะ บรรยากาศทั่วทั้งถ้ำก็สิเย็น เย็นอยู่เด้อค่ะเด้อเย็นยะเยือกเลยล่ะค่ะ บ่ร้อนเนาะค่ะเนาะ เป็นรูปแบบธรรมชาติเนาะค่ะ หินงอกหินย้อยภายในถ้ำนี่งามหลายเด้อค่ะเด้อ หินงอกหินย้อยนะคะ ลักษณะภูมิทัศน์แบบธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิพาไปชมบรรยากาศรอบๆถ้ำเนาะค่ะเนาะ อยู่นี่เพิ่นก็สิมีอันซีน รูปแบบหนึ่งก็คือ จัดนั่งเรือลอดถ้ำเนาะค่ะเนาะ เพื่อที่ไปชมอีกฝั่งหนึ่งของถ้ำเนาะค่ะแต่พอดีช่วงที่เฮามานี่ น้ำบ่มีเนาะค่ะเนาะ น้ำยังแห้งอยู่เนาะค่ะเฮาก็สามารถเดินไปได้เองเนาะค่ะเนาะ เฮาก็สิพาทุกคน เดินลอด ช่องเนาะค่ะเนาะเดินลอดช่องถ้ำไปเนาะค่ะเนาะ คันช่วงมีน้ำหลายๆนี่เพิ่นสิพานั่งเรือเด้อค่ะเด้อนั่งเรือเข้าไปชมบรรยากาศอีกฝั่งหนึ่งของถ้ำเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เฮาสิพาย่างไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ย่างลอดถ้ำไปเรื่อยๆเนาะค่ะ นี่เฮาก็สิมาฮอดทางออกอีกฝั่งหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะเฮาสิพาไปชมความสวยความงามของหินงอกหินย้อยภายในถ้ำอีกฝั่งเนาะค่ะเนาะ รูปแบบธรรมชาติเนาะค่ะ แนวธรรมชาติภูมิทัศน์สวยงามเลยนะคะเด้อ ไปค่ะเฮาสิพาเขามาชมถ้ำภายในของอีกฝั่งเนาะค่ะ ไปแต่ละถ้ำเนาะค่ะเนาะเฮาก็ต้องกราบไหว้สักการะ องค์พระเพิ่นที่ เฝ้าอยู่ณ ถ้ำแต่ละจุดแต่ละจุดเนาะค่ะเนาะเพื่อเป็นสิริมงคลกับเจ้าของเนาะค่ะเนาะเป็นสิริมงคลกับครอบครัวเนาะค่ะ สงบเย็นร่มรื่นมากเด้อค่ะเด้อภายในถ้ำนะคะ เป็นธรรมชาติบรรยากาศธรรมชาติเด้อค่ะ ร่มรื่นอีหลีค่ะ ทั่วทั้งบริเวณก็สิเป็นลักษณะหินงอกหินย้อยเด้อค่ะเด้อ วัดถ้ำเขาประทุนนี่เป็นลักษณะที่มีภูเขาหินสูงเนาะค่ะเนาะเป็นหุบผาเนาะค่ะ มีหินงอกหินย้อย มีถ้ำเล็กๆเนาะค่ะเนาะแต่ละถ้ำก็ มีช่องทางให้เข้า มีทั้งถ้ำเล็กถ้ำน้อย ให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปสัมผัสเนาะค่ะเนาะ ก็สิเป็นบรรยากาศภายในถ้ำเนาะค่ะเนาะถ้ำก็จะเป็นช่องเล็กๆน้อยๆนะคะเนาะแล้วแต่ลักษณะเนาะค่ะ แล้วแต่ลักษณะของแต่ละจุดนะคะ เฮาก็สิพาทุกคนเดินชมภายในถ้ำเนาะค่ะให้ได้สัมผัสบรรยากาศภายในถ้ำนำกันเนาะค่ะเนาะ หินงอกหินย้อยภายในถ้ำนี่งามหลายเด้อค่ะเด้อ เป็นธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ มาจากธรรมชาติล้วนๆเนาะค่ะ สวยงามเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมักแนวธรรมชาติกะ แนะให้มาเด้อค่ะเด้อวัดถ้ำเขาประทุนเด้อค่ะ คันเฮามองขึ้นไปข้างบนก็คือจั่งเฮาอยู่ใต้หุบผานี่เนาะค่ะเนาะมันเป็นภูเขาสูงเด้อค่ะนี่ค่ะ เหมือนเฮาอยู่ข้างล่างหุบผาเลยเนาะค่ะเนาะ กะแวะมาเด้อค่ะเด้อรูปแบบธรรมชาติแนวธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ที่วัดถ้ำเขาประทุนเนาะค่ะเนาะ สถานที่เพิ่นก็ตั้งอยู่ตำบลเขาน้อย อำเภอเขาชะเมาจังหวัดระยองเด้อค่ะเด้อ มาชมมาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ เป็นความสวยความงามที่เกิดจากธรรมชาติเนาะค่ะ ให้นักท่องเที่ยวได้มาสัมผัสได้มาชมเนาะค่ะเนาะ ก็จั่งใดก็ฝากไว้นำแหน่เด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ เป็นกำลังใจกดติดตามให้กันนำแหน่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ